คำเตือน วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคน มื้อนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2567 เนาะ มื้อนี้เรามาติดตามกันต่อสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2567 เนาะ อ้าวก่อนสิไปชมก็เอาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยก่อนแหน่จักหน่อยเนาะ รัฐบาลไทยชุดนี้รอก่อนเด้อพี่น้อง ชุดนี้รอก่อนรอก่อน สำหรับหน่วยล่าง วันที่ 16 มิถุนายนก็793พี่น้อง793 สองตัวใดค่อยว่ากัน สำหรับ 10 ล่าง มี6 4 2 6 4 2ลงให้แล้วเนาะ สูตรร้อยมาลัย2ตัวมาตัวนี่เด้อพี่น้อง9กับ6 2ตัวมาตัวแต่เบิ่งวันนี้มันออกได้จับคู่ให้เรียบร้อยสำหรับสูตรร้อยมาลัย งวดที่แล้วก็ เข้าที่4เข้า4อ้าวงวดนี้ได้7กับ1พี่น้องงวดที่แล้ว9กับ1งวดนี้ได้7กับ1พี่น้อง7กับ1 7กับ1สำหรับงวดนี้7กับ6เลขประกบเลขคงที่6 7 8งวดนี้ได้7กับ6อันนี้ สำหรับบนอย่างเดียวมี8กับ0รอติดตาม สำหรับชุดบนตรงๆบนตรงๆบนตรงๆ20ชุด งวดนี้จะได้ตัวใดได้รอติดตามมันออกตัวกลับพี่น้อง ออกตัวกลับเนาะ เอามาเป็น แนวทางของลาวพัฒนาดีกว่า สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดได้พี่น้อง <coughs> หลุดแต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าคือเก่า อันนี้ล่างเข้าที่3พี่น้องแต่ว่าประกบคู่บ่เข้า วิ่งรูดเข้าที่3แต่ว่าประกบคู่บ่เข้า สำหรับ เน้นบนก็จับคู่บ่เข้าเลขออกเบิ่นเนาะแต่ว่าเลขวิ่งรูดเข้าคือเก่าเข้าอยู่ที่9เน้นให้ที่9เข้าที่9แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ให้8 9 8 7 7 9เลขออก99กลับหัวกันอยู่69อาทิตย์ที่แล้วก็เข้า2งวด หลุดงวดหนึ่งมาเบิ่งอาทิตย์นี้สิเข้าจักงวด รอติดตามไปแต่พอได้เบ้าเลขที่ผมจับคู่อัตเลขวิ่งรูดเลขเด่นไปไกลได้พี่น้อง ช่วงนี้ว่าประกบคู่บ่ค่อยเข้าแต่เลขเด่น เข้าแต่เลขเด่นวิ่งรูด นะ งวดที่แล้วให้135เลขก็ออก13มานำกันกอดข้อกันมา13เลขพระเอกประจำช่องงวดนี้ได้791 791เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิประกบคู่ได้อันไหนรอติดตาม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าบ่มักที่ผมจับคู่ให้ก็พี่น้องเอาไป หาอาจารย์อื่นมาจับคู่ใส่ก็ได้เอาแต่เลขเด่นวิ่งรูดไปก็พอเพราะเด่นวิ่งรูดของผมมันหลุดยาก เนาะมาเบิ่งตัวเลขตามกันต่อ เบิ่นได้เบิ่นดีแท้เลขก็ได้5 6 6 7วิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง แล้วเด็กประกบคู่ เลขประกบคู่เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วแหละ 39 49 59 31 51 41 วงกลมไปที่หนึ่งเด้อพี่น้อง เน้นที่หนึ่งเน้นที่หนึ่ง เน้นให้สี่คู่คือเก่า บนล่างเด้อพี่น้องผมจับใส่ชุดเดียวเพราะว่า เดี๋ยวเน้นบนเน้นล่างปล่อยเราวิ่นหัวนำเก็บใส่ชุดเดียว บนล่าง คลิปต่อไปพี่น้อง คลิปต่อไปสิเป็นคลิป คลิปต่อไปสิเป็นคลิป ชุดล่างลาวพัฒนาพี่น้อง เอ้ย รัฐบาลไทย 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 20 ชุดตรงๆ รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวพี่น้อง รอติดตามว่าสิมีชุดใดแน่ มาฝากตอนพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับลาวพัฒนาแคปหน้าจอกัน ผิดถือว่าขออภัยเด้อพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุด ผมก็ลงทุนคือกันนั่นแหละ บ่แม่นว่าผมเขียนให้แล้วผมบ่ลงทุน ผมก็ลงทุนคือพี่น้องนั่นแหละ อาทิตย์ที่แล้วเข้าสองงวด อาทิตย์นี้สิเข้าจักงวด มารอติดตามกัน คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป 20 ชุดล่างตรงๆ สำหรับรัฐบาลไทย มารอติดตามว่าสิประกบคู่ได้ตัวใดแน่ 20 ล่างตรงๆ ก็เอา คลิปนี้ฝากต้อนส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ